ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน หรือว่าเว็บไซต์ของเราในฐานะผู้อำนวยการนะคะ จากที่เราล็อกอินนะคะ สิ่งแรกเลยที่เราจะเจอหลังจากทำการล็อกอินเข้ามา ก็จะเป็นลักษณะของหน้าลักษณะอย่างนี้นะคะ ซึ่งหน้านี้เราจะเรียกว่าหน้าเริ่มต้น หรือว่าหน้าแดชบอร์ด ซึ่งหน้านี้จะแสดงให้เราเห็นถึง Data ของโรงเรียนของเราจะเป็น Data การทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการล็อกอินเข้าใช้งาน การมอบหมายงานนะคะ แล้วก็เรามาดูกันเลยหน้านี้ จากที่เห็นบริเวณด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้เราสามารถทำการเลือกเพื่อที่จะดู Data ของข้อมูลในเดือนนั้นๆได้ หรือว่าจะทำการกด Select All เพื่อที่จะดู Data ของโรงเรียนทุกๆเดือนเลย ทีนี้สิ่งที่ขึ้นมานะคะก็จะเป็นข้อมูลการเข้าใช้งานของบุคลากรในโรงเรียนเราไม่ว่าจะเป็นครูแล้วก็นักเรียน อันดับแรกเลยนะคะ เรามาดูกันที่ Student Login Ratio บริเวณกรอบตรงนี้ก่อนนะคะ จะเป็น ratio การล็อกอินหรือว่าเปอร์เซ็นต์การล็อกอินนะคะ เรามาดูที่นักเรียนก่อนเลยอันดับแรก เราจะเห็นนะคะว่าจากนักเรียนทั้งหมดของโรงเรียนเรา มีเด็กนักเรียนเข้ามาล็อกอินใช้งานจำนวน 52.8% หากจะเทียบกับจำนวนนักเรียนทั้งหมดแล้วนะคะ ก็มีเด็กเข้ามาล็อกอินทั้งหมด 52.8%ตรงนี้ก็จะเป็นของครูนะคะ ก็จากจำนวนครูทั้งหมด มีครูเข้ามาใช้งานโดยการล็อกอินทั้งหมด 39.5%ต่อมาจะเป็น overall login ratio ก็คือการเข้าล็อกอินการใช้งานของทั้งครูแล้วก็นักเรียนรวมกันนะคะ ก็คือ 51.9%นั่นเอง กรอบต่อมาที่เราจะมาดูกันนะคะ ก็จะเป็น number of users ตรงนี้จะเป็นจำนวนของผู้ใช้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นครู ผู้ปกครอง แล้วก็เด็กนักเรียนนะคะว่าจำนวนผู้ใช้ในโรงเรียนเรามีทั้งหมดกี่ Account หรือว่ากี่คน จากที่เห็นนะคะเราก็จะมีระบุให้เป็นรายเดือนเลย ตรงนี้ข้อมูลถ้าเป็นปกติแล้วใน 1 เทอมข้อมูลจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาก เพราะว่าใน 1 เทอมจำนวนนักเรียนจำนวนครูจำนวนผู้ปกครองจะเท่าเดิม แต่จะเปลี่ยนแปลงก็ต่อเมื่อมีการเปลี่ยนภาคการศึกษา หรือว่าเปลี่ยนเทอมการศึกษาใหม่นั่นเอง จากตรงนี้ข้อมูลเรามาดูกันเดือนล่าสุดนั่นก็คือมกราคมปี 2021 จะเห็นว่าในโรงเรียนของเรามีนักเรียนมี Account นักเรียนทั้งหมด 143 Account และแน่นอน Account ผู้ปกครองก็จะเชื่อมโยงกันนั่นก็คือมีจำนวน 143 Account หรือว่าบัญชีเช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูครูตรงนี้ก็จะมี 9 Account ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ใช้งานของแต่ละโรงเรียนที่แตกต่างกันนะคะ ส่วนถัดมานะคะที่จะมาดูก็คือจะเป็นส่วนของ total number of student logins ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของจำนวนการล็อกอินเข้าใช้งานเป็นรายครั้ง จากที่เราแจ้งข้างบนนะคะ ตรงนี้เราจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือการดูร้อยละ แต่ตรงนี้เราจะมาดูกันในรายครั้งไปเลย ว่าในแต่ละเดือนเด็กนักเรียนจากเด็กนักเรียนทั้งหมดของเราเนี่ยมีการล็อกอินเข้าใช้งานทั้งหมดกี่ครั้ง ยกตัวอย่างเดือนตุลาคมปี 2020 หากเราจะมาดูจำนวนนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีทั้งหมด 336 ครั้งในการล็อกอินเข้าใช้งาน แต่พอเราไปดูจำนวนคนจำนวนนักเรียนของเรามีแค่ 86 คน แต่ว่ามีการล็อกอินเข้าใช้งานทั้งหมด 336 ครั้ง นั่นหมายความว่านักเรียน 1 คนมีการล็อกอินเข้าใช้งานมากกว่า 1 ครั้งแน่นอน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นการอ่านค่าข้อมูลการล็อกอินเข้าใช้งานในรายครั้ง เช่นเดียวกันตรงนี้แต่เพียงจะเป็นจำนวนการเข้าใช้งานของคุณครูหรือว่าของอาจารย์นะคะ ซึ่งสามารถดูได้รายเดือนแต่ละเดือนว่ามีคุณครูเข้ามาล็อกอินกี่ครั้งนะคะ และแน่นอนเราสามารถขยายเพื่อที่จะดูเฉพาะเจาะจงเฉพาะส่วนได้อย่างเช่น ตรงนี้เราก็จะทำการโฟกัสให้มันขึ้นมาแค่เฉพาะในส่วนล็อกอินรายครั้งของอาจารย์ ไปที่เราจะมาดูกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ assessment activity หรือว่ากิจกรรมการมอบหมายการบ้าน การมอบหมายงาน การมอบหมายข้อสอบในโรงเรียนของเราที่ถูกมอบหมายโดยอาจารย์นั่นเองค่ะ จากตรงนี้นะคะจะเห็นว่าเป็น total number of exercises ก็คือจำนวนของคำถามหรือว่าจำนวนของข้อสอบที่ถูกมอบหมายโดยอาจารย์ทั้งหมดเลย เราจะแบ่งออกเป็น 2 อย่างก็คือ total of exercise ก็คือทั้งหมดเลยจำนวนของข้อสอบทั้งหมดกับ number of exercises with at least one answer ก็คือจำนวนของข้อสอบที่มีคำตอบอย่างน้อย 1 คำตอบนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้กัน assign exercise นั่นก็คือจำนวนของคำถามที่ถูกมอบหมายไป คิดเป็น 3,599 คำถาม Assign Activity ก็คือจำนวนของกิจกรรมที่ถูกมอบหมายไป คิดเป็นรายครั้งก็คิดเป็นครั้งก็คือ 552 ครั้ง นั่นแสดงให้เห็นว่าใน 552 ครั้งในการมอบหมายกิจกรรม มีคำถามถูกมอบหมายไปด้วยจำนวนทั้งหมด 3,599 ครั้งนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาดูกันในส่วนนี้เป็น opening ratio opening ratio นี้หมายความว่าการเปิดทำกิจกรรมของเด็กนักเรียนนะคะ ภายในเดือนต่างๆ อย่างเช่นว่าอาจารย์มีการมอบหมายงานให้กับเด็กแล้ว เด็กมีการเปิดแล้วก็ทำกิจกรรมนั้นๆ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถดูได้เจาะจงรายเดือน อย่างเช่นเดือนธันวาคมเนี่ยนะคะ จากที่อาจารย์มอบหมายงานมา เด็กนักเรียนมีการเปิดและทำกิจกรรมครบทุกคนคิดเป็นจำนวน 100% เลยนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะสามารถดูได้แต่ละเดือนแตกต่างกันออกไป หลังจากนั้นเรามาดู average score for exercises with at least one answer ตรงนี้นะคะจะเป็นคะแนนก็คือจะเป็นคะแนนเฉลี่ยของ ในแต่ละเดือนว่าในแต่ละเดือนเนี่ยจากที่อาจารย์มอบหมายงานไปแล้ว เด็กนักเรียนในโรงเรียนเรา ทำข้อสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว คะแนนออกมาเป็นลักษณะไหน เทียบกันเป็นค่าเฉลี่ยของในแต่ละเดือนแต่ละเดือน อย่างเช่นในเดือน July หรือว่าเดือนกรกฎาคม จากที่อาจารย์มอบหมายงานให้เด็กนักเรียนมีการเปิดทำข้อสอบ แล้วผลคะแนนสอบคิดเป็นคะแนนออกมา 47.66% เดือนถัดมาสิงหาคมตรงนี้จะไม่มีคะแนน เพราะว่าเราจะดูได้ว่าตรงนี้สิงหาคมไม่มีการมอบหมายกิจกรรมใดๆเลย เพราะฉะนั้นแน่นอนก็จะไม่มีคะแนน ทีนี้เราก็มาดูถัดไปนะคะ เดือนถัดไปคะแนนคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ในเดือนถัดไปนะคะ ก็จะสามารถเปรียบเทียบกันได้ตรงนี้ ต่อไปนะคะ หลังจากที่เราดูหน้านี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว กิจกรรมต่อไปที่เราจะทำการดูกันก็ได้แก่ กิจกรรม Class Activity หรือว่ากิจกรรมในห้องเรียน ซึ่งแน่นอนสิ่งที่เราทำได้ก็คือการเลือกดูรายเดือน หรือว่าเลือกดูทั้งหมดตรงนี้นะคะ สามารถกดเลือกดูรายเดือนได้ และตรงนี้สิ่งที่เราทำได้อีกอย่างก็คือการฟิลเตอร์ดูแค่เฉพาะรายห้อง ถ้าเกิดว่าเราต้องการดูห้องใดห้องหนึ่ง ก็สามารถกดเลือกได้แค่เฉพาะรายห้องไป หรือว่าถ้าเกิดว่าต้องการเลือกจะดูทั้งหมดก็คลิกทุกฟังก์ชันที่มีคลิกของทุกห้องที่มีอยู่ ตรงนี้ subject name ก็จะเป็นในส่วนของรายวิชา หรือว่าประเภทวิชาที่เราต้องการจะดู หากอาจารย์ต้องการจะดูประเภทวิชาใดประเภทวิชาหนึ่งก็สามารถกดคลิกเลือกได้เช่นเดียวกัน ค่ะ จากตรงนี้ total number of exercises in classes นะคะ ก็จะเป็นจำนวนของข้อสอบทั้งหมดที่ถูกมอบหมายให้กับห้องนี้ นะคะ ของตลอดเดือนที่เราเลือกเลยเนี่ย เด็กนักเรียนในห้องนี้ได้รับคำถามจากอาจารย์คิดทั้งหมดนะคะ เป็น 2,221 ครั้งของนักเรียนห้อง 1A ต่อไปก็เป็นของนักเรียนห้อง 1 ปวช นักเรียนห้อง 1 ปวส นะคะ ตรงนี้จะดูเป็นรายห้อง เพราะว่าตรงนี้จะเป็น class activity นั่นเอง ถัดมาตรงนี้ก็จะดูเป็นการเปิดและการทำข้อสอบเหมือนกัน เพียงแต่ว่าก่อนหน้าเราดูเป็นรายเดือนใช่ไหมคะ ตรงนี้เราดูเป็นรายห้อง ในรายห้องเนี่ยค่ะ ในห้อง 1A หลังจากที่อาจารย์มอบหมายกิจกรรมให้เราทำแล้ว เด็กนักเรียนมีการเปิดเข้าใช้งานเป็นจำนวน 47.8% นะคะ ตรงนี้เราจะคิดกันในส่วนของรายห้อง ถัดมาเราจะมาดู ตรงนี้จะเป็น average score นะคะ in classes จากที่เราดูก่อนหน้านะคะ มันจะเป็นในของรายเดือน ซึ่งเราจะสามารถเจาะจงดูแต่ละเดือนแต่ละเดือน แล้วตรงนั้นเราจะไม่ได้ระบุว่า ห้องไหนเป็นห้องไหน แต่ตรงนี้เราสามารถระบุเจาะจงได้ถึงรายเดือน แล้วก็ดูเฉพาะห้องได้เลย คะแนนของห้อง 1A จากที่อาจารย์มอบหมายให้ทำงานทั้งหมด เด็กนักเรียนห้อง 1A มีการทำข้อสอบ มีการทำการเรียนการสอน พอสอบออกมาแล้วคะแนนหรือว่าผลการเรียนนะคะ ก็จะออกมาเป็น 55.8% อย่างที่เราเห็นนะคะ แล้วตรงนี้เราก็จะมาดูห้องถัดมา ก็คือได้ 39.3% ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีห้องยิ่งมีห้องมากมายขนาดไหนตรงนี้ ข้อมูลตรงนี้ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ class activity ถัดมาเลยก็จะเป็น teacher activity teacher activity นะคะก็จะเป็นการดูกิจกรรมการมอบหมายงานของอาจารย์ ซึ่งเราสามารถเจาะจงดูได้ ถึงแต่ละท่านเลย อย่างเช่น เราต้องการที่จะดูของเดือนไหน ก็สามารถกดไปดูของเดือนนั้นได้ แล้วทีนี้เราสามารถเลือกดูรายห้อง แล้วก็อาจารย์ซึ่งเราสามารถเลือกรายคนได้ แต่เนื่องจากตัวนี้เป็น Demo Account นะคะ เราจะมีอาจารย์ให้ดูแค่เพียงคนเดียว แต่ของทางโรงเรียน ถ้าเกิดว่าทางโรงเรียนหรือว่าทางวิทยาลัยมีจำนวนอาจารย์หลายคน ทางผู้อำนวยการก็สามารถกดคลิกเลือกดูทีละท่าน หรือว่ากดคลิกเลือกดูทุกๆคนเพื่อที่จะดูว่าอาจารย์แต่ละท่านมีการทำกิจกรรม มีการมอบหมายงานให้กับเด็กนักเรียนมากน้อยแค่ไหน จาก ตรงนี้เช่นเดียวกันก็สามารถเลือกรายประเภทวิชาได้เช่นเดียวกัน จากข้อมูลตรงนี้นะคะ เราจะมีครูแค่คนเดียวก็คือครูจอนนี่ตั้งใจสอน จะเห็นว่าครูจอนนี่ตั้งใจสอนเนี่ยค่ะมีการมอบหมายข้อสอบหรือว่ากิจกรรมให้กับเด็กนักเรียนค่อนข้างที่จะเยอะนั่นก็คือจำนวน 2,124 ครั้งนั่นเอง ทีนี้เรามาดูว่าจาก 2,124 ครั้งที่อาจารย์มอบหมายงานไปเนี่ย เด็กนักเรียนมีการเปิดใช้งาน แล้วก็มีการทำข้อสอบคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์ทั้งหมด ตรงนี้ก็จะเป็นการอ่านข้อมูลในส่วนนี้นะคะ ก็จะเท่ากับนี่อย่างที่เห็นนะคะ ตรงนี้ teacher name ก็คือครูจอนนี่ตั้งใจสอน opening ratio ก็คือเด็กนักเรียนมีการเปิดการทำกิจกรรมที่ครูจอนนี่ตั้งใจสอนทั้งหมด 51.2%นั่นเอง ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่ามีอาจารย์หลายท่านก็จะมีข้อมูลขึ้นมาอีกหลาย ๆ ข้อมูล ทีนี้ ส่วนถัดมา average score for exercises with at least one answer in classes นะคะ ก็จะเป็นคะแนนเฉลี่ยของห้องคะแนนเฉลี่ยของรายห้องนะคะ ก่อนหน้านี้เราดูเป็นคะแนนเฉลี่ยรายเดือนของแต่ละเดือน แล้วก็ไม่ได้เจาะจงห้อง แต่ทีนี้เรามาดูของรายห้องกันเลย อย่างห้อง 1A เนี่ย จากครูจอนนี่ตั้งใจสอนใช่ไหมคะ ครูจอนนี่ตั้งใจสอนห้อง 1 แล้วมอบหมายงานให้ห้อง 1A ทีนี้เด็กในห้อง 1A คิดเป็นคะแนนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลย มีการทำกิจกรรม แล้วเด็กนักเรียนทั้งห้อง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือผ่านไปทั้งหมด 72.1% นั่นก็แสดงให้เห็นว่าเด็กนักเรียนในห้องนี้ก็อาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะดีเพราะว่าคะแนนสูง แต่เรามาดูในห้องถัดมาเราก็จะเห็นว่าคะแนนก็ค่อนข้างจะต่ำ ตรงนี้ก็จะสามารถทำให้เราเห็นคะแนนรายห้องในภาพรวมรายห้องได้นะคะ สิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทางผู้อำนวยการสามารถมอนิเตอร์ครูได้เช่นเดียวกัน ค่ะ ตรงนี้ในส่วนของแดชบอร์ดที่เป็น ข้อมูลจาก Power BI ก็จะแสดงคร่าวๆประมาณนี้ ต่อไปสิ่งที่ผู้อำนวยการจะสามารถดูได้จากบัญชีนี้นะคะ นั่นก็คือบริเวณนี้เองนะคะ จะเป็นในส่วนของคำถาม คำถามตรงนี้คืออะไร ในส่วนของคำถามตรงนี้ก็คือตัวคำถามที่ลิงก์ กับ บัญชีผู้ใช้ของครูกับของนักเรียนนะคะ เป็นคำถามที่อยู่ในรายวิชาต่างๆ ทั้งหมดที่ทางเรามีให้กับทางโรงเรียนนั้นๆนะคะ ซึ่งผอ.สามารถเลื่อนดูตรงนี้ได้ หรือว่าผอ.จะสามารถกดฟิลเตอร์ตรงนี้เพื่อที่จะทำการกรองให้เป็น scope เล็กๆ เพื่อที่จะดูรายวิชาใดวิชาหนึ่งได้ ยกตัวอย่างนะคะ ก็ทำการกรองจากประเภทวิชา เลือกสำนักพิมพ์ ต่อมาก็เลือกวิชา ทีนี้คำถามที่ออกมานะคะ ก็จะเป็นคำถามเฉพาะรายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับงานช่างอุตสาหกรรมเท่านั้น นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการกรองดูคำถาม ส่วนพัฒนาการ ถัดมาจะเป็นพัฒนาการ นั่นก็คือ จะเป็นการเช็คพัฒนาการของเด็กนักเรียนของโรงเรียนเรา ซึ่งตรงนี้จะแตกต่างจากบัญชีของคุณครู ซึ่งคุณครูเขาจะเช็คได้แค่เฉพาะเด็กนักเรียนในห้องที่เขาสอนเท่านั้น แต่ผู้อำนวยการจะสามารถเช็คได้ของเด็กนักเรียนทุกคนของเด็กนักเรียนทุกห้องเลย ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ท่านผู้อำนวยการต้องการที่จะเช็ค เด็กนักเรียน ห้องปวช 1/1 หรือว่าสมมุตินะคะเป็นห้องปวช 1A ดีกว่า ทางผอ.ต้องการที่จะเช็ค แล้วก็สามารถเลือกระยะเวลาได้ ว่าต้องการที่จะเช็คพัฒนาการของเด็กห้องนี้ในช่วงระยะเวลานี้ถึงนี้ แล้วก็ทำการกดเลือกตรงนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้ข้อมูลของเด็กก็จะขึ้นมา ซึ่งจะเป็นการดูนะคะว่า ในแต่ละวิชาในแต่ละกิจกรรม เด็กคนนี้มีการทำงานแล้วคะแนนขึ้นมาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะสามารถทำให้รู้ได้ว่า เด็กคนไหนอ่อนเด็กคนไหนยังขาดหรือว่าต้องการความช่วยเหลือในด้านใดก็จะสามารถดูได้ ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างที่จะละเอียด แล้วก็สามารถดูได้ลึกไปถึงหัวข้อเช่นเดียวกัน อย่างเช่นหัวข้ออย่างนี้นะคะ โอเค เรามาดูอย่างเช่นวิชาวัฒนธรรมและอาเซียน เราจะรู้ว่าวิชาวัฒนธรรมและอาเซียนมีทั้งหมดกี่บท แล้วในแต่ละบทเด็กทำได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในการเช็คกิจกรรม ซึ่งจะเป็นลักษณะเดียวกันกับ ของบัญชีของอาจารย์ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าการใช้งาน ก็จะเป็นการตั้งค่าทั่วไปที่สามารถเปลี่ยนชื่อ โทษทีค่ะ สามารถเพิ่มที่อยู่อีเมล เปลี่ยนรหัสผ่าน ลิงก์บัญชีเข้ากับอีเมล หรือว่าตั้งค่ารูปโปรไฟล์ได้นั่นเอง ค่ะ จากนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการใช้งานคร่าวๆของบัญชีผู้ใช้ผู้อำนวยการนั่นเองค่ะ